สำหรับวันนี้มาดูสินเชื่อดีๆกับ Uhub และลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ มีสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวด จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดยสำหรับลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี SCB ด้วยระบบ Payroll ธนาคารแบบออนไลน์ รับดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดเพียง หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน เมื่อซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ผ่าน Uhub พร้อมผ่อนได้นานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวด และพิเศษยิ่งขึ้นกับส่วนลดและของแถมมูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่น บาท ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำหรับผู้ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชี SCB สามารถซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่กับ Uhub ได้ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน และผ่อนนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด งวด โดยต้องทำสินเชื่อรถใหม่แบบปลอดภัย สามารถทำได้จากที่บ้านบริการถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้าน โดยท่านที่สนใจสามารถสอบถามได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ หรือเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้า Facebook SCB Thailand ค่ะโดยสาขาที่ให้บริการของ Uhub อยู่ที่ลาดพร้าวจังหวัดกรุงเทพมหานคร โดยยี่ห้อรถทั้งหมดได้แก่ Honda Yamaha Vespa และ Honda Big Bike และนอกจากนี้ Uhub คลับของคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังมีสิทธิพิเศษสำหรับ Rider Delivery และกลุ่มข้าราชการและรัฐวิสาหกิจอีกด้วย นอกจากกลุ่มลูกค้าที่รับเงินเดือนผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ และนอกจากนี้ยังมีสิทธิพิเศษ ฟรีทะเบียนพรบประกันรถหาย หมวกกันน็อก กรอบป้ายทะเบียน และบริการทำสัญญาถึงบ้านฟรีอีกด้วยค่ะ โดยท่านที่สนใจสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของ Uhub ได้แก่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม เก้า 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 และเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง หก ห้า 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 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ